หลังจากที่เราพาไปทานข้าวกันมาแล้วนะคะ ที่ร้านอาหารซุปเปอร์โบว์นะคะ วันนี้เราก็จะพามา shopping ต่อค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เราพามา shopping ที่ไหนกัน
เอา ป้ายอยู่ข้างเทิง ถ่ายป้ายก็บ่ได้ โอ้ย ตรงนี้เด้อที่เราจะไปเลี้ยวเข้ามาแล้ว เข้ามา
ข้างหน้าเลยค่ะ
เราจะเข้าไป TJ Maxx
เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะว่าที่นี่มีอะไรบ้างที่ shopping นี้เป็นยังไงนะคะ แต่ก่อนจะไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ดูดิ เฮ้ย มีแต่ของน่ารักน่ารัก สีน้ำตาลก็สวย เป็นเป้นะจ๊ะ
กระเป๋าก็เยอะแยะมากเลยนะคะ เลือกกันไม่ถูกเลย แบรนด์ดังๆก็มี วาเลนติโนก็มา
MK นะคะ Michael Kors
Kate Spade แล้วก็ Coach CK Nine West ค่ะแล้วก็จะมีแบรนด์จากอิตาลีนะคะ หรือว่าจะเป็นแบรนด์ที่ เป็นเครื่องหนัง เป็นกระเป๋าหนังอะไรพวกนี้ก็จะมีนะคะ
โอ้ สวยอ่ะ หนังดีด้วย
ของอิตาลี
ต้องมาดูกันบ่อยๆหน่อย โชคดีวันนี้ก็อาจจะได้ของเจอที่ถูกใจของเราด้วยนะคะ
จาก 230 เหลือ 130 ลดไป 100
สมควรซื้อนะนี่
ขอดูราคา ราคาอยู่ตรงนี้ โอ้ ราคาน่าครบนะ อันนี้ 25 ดอลโอ้ย หนังดีนะ หนังดี เนี่ย กวางเลนเดียวด้วย เนี่ย เออ กวางเลนเดียวไง มันวิ่งเลนเดียว เออ กระเป๋าตังค์ใบเล็กๆนี่ใส่บัตรได้นิดหน่อย ใส่ตังค์ได้เล็กน้อยเท่าฝ่ามือเอง20 ดอลประมาณ 600 ของฟอสซิล นี้เราก็มีอยู่ในตรงโซนของขวัญนะคะ จะเป็นน้ำหอมนะ ของเยอะมากอะละลานตาไม่รู้จะเลือกอะไร shop ไป มีร้านหมดร้านเอา
ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ skin care นะคะ ก็จะมีหลากหลายแบรนด์เลย แล้วก็บางตัวนะคะ อย่างเช่นพวก counter brand Clinique Estée Lauder พวกนี้นะคะ หรือจะเป็น จาก Sephora นะคะ จากแบรนด์ของเกาหลีก็มีนะคะ อย่างเช่น Laneige Iskin อะไรพวกนี้นะคะ แล้วแต่ว่าช่วงไหนนะคะ เขาจะมีมานะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มี skin care ตัวที่เราใช้อยู่นะคะ บางทีโชคดีก็อาจจะได้เจอตัวที่เราใช้นะคะ และที่สำคัญนะคะ เวลาเราเลือกซื้อพวกนี้นะคะ ดูที่บรรจุภัณฑ์หรือกล่องของมันอย่างเงี้ยนะคะ ว่ามีการบุบแตกสลายหรือว่าฉีกขาดไหม ก็ลองเปิดกล่องดูบ้าง เพราะว่าบางทีข้างในเนี่ย ถ้ามันมีอุปกรณ์อย่างอื่นด้วยเนี่ยอาจจะหายไปก็ได้นะคะ ให้ดูก่อนนะคะว่าข้างในเนี่ยอยู่ครบจริงๆ หรือบางทีเปิดกล่องออกมาเนี่ยอาจจะไม่ได้มีตัวครีมอยู่ข้างในแล้วก็ได้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของวันหมดอายุนะคะ วันหมดอายุก็ต้องดูให้ละเอียดนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ makeup นะคะ ก็จะมีเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น palette อายแชโดว์ blush on นะคะ มาสคาร่าที่เขียนคิ้วนะคะ หรือจะเป็นอายไลเนอร์ เป็นขนตาปลอม กาวติดขนตานะคะ อันนี้ก็จะเป็นลิปสติก MAC นะคะ ที่จะเป็นเซตของ travel นะคะ ก็คือแบบพกไปท่องเที่ยวเนาะ แล้วก็จะเป็นพวกโซน ของตัวรองพื้นนะคะ foundation ต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นของ Becca นะคะ ข้างๆนะคะ ก็จะมี ของ Beauty Blender ค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็เราเอามาลองใช้ก็ใช้ดีเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น blush on ของ Bobbi Brown นะคะ อยู่ที่ประมาณ 15 ดอลลาร์ค่ะ Marc Jacobs ก็มีค่ะ จะเป็น คอนซีลเลอร์ด้วย แล้วก็จะเป็น foundation ไปด้วยในตัวนะคะ แต่ว่าสีเนี่ยจะออกทางโทนสีเข้มสักหน่อยนะคะ ส่วนของเกาหลีเนี่ยก็จะมี เบอร์ที่อาจจะแบบขาวเลยกลางๆอาจจะไม่มี อาจจะต้องไปบ่อยหน่อยนะคะ บางทีแบบไม่เจอครั้งนี้ครั้งหน้าอาจจะเจอก็ได้ค่ะ
Morphe เนี่ยดีนะ เคยซื้อลิปไป มีทั้งแบรนด์แล้วก็ไม่แบรนด์ กลมๆก็มี มันแบน สามเหลี่ยมก็มี เราก็มาเลือกอยู่แต่ตรงนี้แหละ มันราคามันดีอะ shop TJ Maxx เนี่ยคุ้มมาก แต่ว่าต้องมาหาบ่อยๆ มาดูบ่อยๆ มันจะเจอบ้างไม่เจอบ้าง บางทีก็เจอสีที่เราชอบ บางทีก็ไม่เจอเนี่ย ไฮไลท์ Becca เนี่ย สีสวย เลิศ ราคาอยู่แค่ 20 ดอลเนี่ย ราคาดีแต่ต้องขยันหา อันนี้ของอะไร ลอล่า ป้าลอล่า ส่งลิปสติกอย่างเงี้ย ป้าเขาก็มาเนี่ย สีแดงมากอย่างงี้ นาก็มี ทำงานมาทั้งอาทิตย์น่ะ แล้วก็มา shopping อาทิตย์เดียวน่ะ บอเหลือจากบาท อุ้ย Soft Wear Blush อุ้ยน่าสนจังเลย สีสวยไหมสวย เป็นเนื้อครีมเนี่ย ก็ลองได้นิดๆหน่อยๆนะ อย่าไปแบบว่าจกเขาแบบว่าจนหมด เนี่ย แค่แบบแตะๆออกมาลองนะ ไม่ใช่แบบ ตัวนิดๆ ถ้าจกลงไปนี่มันจะเป็นหลุมนะ อย่า มีทุกอย่าง มีทุกอย่างจริง ใช่ ทุกอย่างที่เราว่ามามีหมด ยกเว้นเงินเรา แต่นี่แหละ เราก็จะอยู่ตรงนี้แหละประมาณชั่วโมง2ชั่วโมง หาแล้วหาอีก หาแล้วหาอีก ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของพวกที่เป็น body bath and body อะไรพวกนี้นะ ก็จะมีแบบครีมอาบน้ำ ครีมทาผิวอะไรพวกนี้ นี่ก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับผม มันก็มีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อมากเลยนะ ก็จะมารวมกันอยู่ตรงทางนี้ ก็จะมีพวกเกี่ยวกับ อุปกรณ์ทำผมหนีบผมต่างๆ ทำผมหยิกผมลอน ผมตรง ไดร์เป่าผม มีหมดเลย เราก็มาซื้ออยู่นี่แหละ โซนนี้ก็จะเริ่มแบบเป็นเสื้อผ้าข้างในละ ชุดชั้นในเงี้ย ชุดชั้นในนะ แต่ละไซส์เยอะจริงๆ หลายยี่ห้อแบรนด์เป็นแบรนด์ดังๆก็มีของ CK อะไรอย่างเงี้ยก็มีไง Nautica อย่างเงี้ย สวยๆอย่างเงี้ยก็มีเยอะแยะมากมาย ตอนมาก็ไม่มีชุดนอนก็มาหาชุดนอนแถวนี้แหละ เสื้อคลุมอะไรพวกเนี้ยเยอะมากๆ โซนนี้ก็จะเป็นแบบเสื้อผงเสื้อผ้า ต้องเลือกกันเอาอะ ค่อยๆดูอะ ชุดกีฬาเสื้อวงเสื้อวอร์ผ้าใส่เที่ยวใส่เล่นเดรสกางเกงเสื้อออกกำลังกายเลย
โซนเสื้อผ้าเด็กๆก็จะมีนะคะ ทั้งเด็กเล็กแล้วก็เด็กโตเลยนะคะ
น่ารักน่ารักเนี่ยเยอะมาก เยอะมากอะแต่ว่ามันต้องค่อยๆหานะ เป็นแบบชุดเดรสของเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย ราคาก็จับต้องได้ นี่แล้วมันจะมีป้ายนี้อีกนะ มันลดแล้วด้วยนะ แล้วมันยังมี clearance อีกนะ อันนี้เสื้อของ CK นะคะ อันนี้ราคาเดิมอยู่ที่ 69 นะคะ ลดแล้วเหลือ 29 ลดอีกป้ายแดง 20 ดูเสื้อซะก่อน ว้านางแบบเรามันสวยจริงๆ รองเท้าก็มีนะ เพียบเลย ใช้ได้เลยอ่ะ สวยด้วย ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าหนาวเนาะ ก็จะมีรองเท้าแบบใส่สำหรับ เดินหิมะอะไรพวกนี้เยอะหน่อยนะคะ ถ้าเป็นหน้าร้อนก็จะเป็นแบบรองเท้าผ้าใบอะไรอย่างเงี้ยจะเยอะในกงไนกี้อาดิดาสอย่างเงี้ยพูม่าพวกนี้ก็จะมีเยอะหน่อย ถุงเท้าอะไรพวกนี้หิมะตกอะไรพวกนี้ก็ต้องให้อบอุ่นเอาไว้เข้าไว้ก่อนนะ พวกโซนของในบ้าน พวกเครื่องแก้วถ้วยชาม อันนี้ก็จะเป็นแบบโซนในครัว ของกินก็มีอาหารเพื่อสุขภาพ ของกินเพื่อสุขภาพ พวกที่แบบ healthy มันก็จะมีอยู่ในนี้หาได้ในที่เดียวจบอะไรเงี้ย สมุดโน้ตยังมีเลย สมุดแบบที่เขียน calendar อะไรพวกเนี้ย ของตกแต่งบ้านเนี่ยก็จะเป็นโซนนี้ พวกกรอบรูปของแบบ ตกแต่งอะไรพวกเนี้ยจะเยอะมาก มาโซนแบบพวกห้องรับแขก ชุดเซ็ต ที่นอนผ้าปูที่นอนผ้าห่มผ้านวม โหมีกระทั่งจักรยานมีหลายอย่างมากของเด็กโซนเด็กอะไรเงี้ยก็มีจริงๆแล้วช่วงนี้จะเป็นช่วง christmas เขายิ่งมีของให้เด็กๆเยอะด้วย โซนนี้ก็จะเป็นเทียนนะ สดชื่นเนาะโอ้มีหลายกลิ่นมากอะเลือกยากมากต้องแบบเดินดมเองก็จะมีโซนอุปกรณ์พวกอุปกรณ์ของมือถือเคสมือถือเคสโทรศัพท์เคสหูฟังเนี่ยสายชาร์จ เคสต่างๆเนี่ยอยู่ในนี้หมดเลย อันนี้ก็จะเป็นโซนของผู้ชายนะดูเสื้อผ้าในลาวอ่ะคือ เราต้องหาทั้งไซส์เอย คือมันอัดแน่นไปด้วยแบบของอ่ะเราต้องค่อยๆหา ก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตเสื้อทีเชิ้ตเสื้อ โปโลเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อวอร์มอะไรพวกเนี้ย หลากหลายมากอะต้องค่อยๆเลือกอ่ะมันเยอะจริงๆเราไม่สามารถที่แบบว่า เดินแบบแป๊บเดียวแล้วก็หาของได้หมดอะไรเงี้ยไม่เราต้องค่อยๆเลือกเลยยังไม่จบอะเสื้อผ้ามันเยอะมากจริงๆอะ ดู เยอะแยะ junior คือเราอะซื้อเสื้อผ้าไม่ค่อยได้ซื้อเสื้อผ้าผู้ใหญ่หรอกซื้อเสื้อผ้าเด็กเด้อใส่แต่เสื้อผ้าเด็กไซส์เด็กอะ เพราะว่าไซส์ที่นี่ของเด็กอะเราใส่ได้แต่ว่าไซส์ผู้ใหญ่อะบางทีใส่ไม่ได้แต่ถ้าใส่ของเด็กแบบซื้อของเด็กไซส์ใหญ่ๆอะไรเงี้ยก็จะใส่ได้พอดี ที่ที่เราชอบมา shopping กันนะคะก็คือเป็นที่นี่นะคะที่ TJ Maxx นะคะเป็นที่ที่มีของครบทุกอย่างเลยแล้วก็มีของให้เราเลือกเยอะมากนะคะราคาก็ดีด้วยนะคะถ้าใครนะคะที่เจอห้างนี้ก็ลองแวะเข้าไปดูกันได้นะคะราคาเนี่ยรับรองว่าถูกใจแน่ๆค่ะถ้าใครพอที่จะมีเวลาที่จะเลือกซื้อของเนาะเพราะว่าที่นี่มันจะต้องเลือกพอสมควรนะคะในการที่เรานะคะจะหาของอย่างที่เห็นเนาะอย่างที่ถ่ายให้ดูไปเพราะว่าของมันเยอะมากจริงๆมันจะต้องแบบว่าค่อยๆจับเลือกดูแต่ทีละอย่างต้องมีเวลามากพอในการเลือกซื้อนะคะเพราะว่าของที่นี่มันเยอะมากจริงๆแล้วก็ หาดูเนี่ยบางทีอาจจะโชคดีเจอราคาลดแล้วลดอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่าเพิ่งรีบแบบซื้อหยิบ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 แล้วกลับเนาะมันต้องมีการแบบให้เวลากับการเลือก shopping นิดนึงนะคะก็หวังว่าคลิปนี้ทุกๆคนนะคะจะสนุกไปกับเราในช่วงเทศกาลแห่งความสุขนี้ทั้งในช่วงของ christmas แล้วก็ปีใหม่นี้นะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ปราศจากโรคภัยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ